เกมนี้เป็นเกมที่มีสายอาชีพถึง 8 สายอาชีพหลัก ซึ่งแต่ละสายนั้นความสามารถก็จะไม่เหมือนกัน อย่าง Verdant Oracle ก็จะเชี่ยวชาญด้านฮิวระยะไกล Heavy Guardian เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ระยะประชิด Marksman เชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะไกล Forcemage เชี่ยวชาญด้านเวทระยะไกล Shield Knight เชี่ยวชาญด้านดาบและโล่ Wind Knight เชี่ยวชาญด้านหอก Stormblade เชี่ยวชาญการใช้ดาบยาวรูปเคียว Beat Performer เชี่ยวชาญด้านการใช้กีตาร์แถมยังฮิวได้ด้วย ซึ่งตัวผมกะเพราบอยนั้นเลือกเป็นอาชีพ Stormblade ลุยกันเลย 10 ชั่วโมง Blue Protocol Star Resonance เริ่มมาผมเข้ามาสร้างตัวละครหัวชมพูที่น่ารักที่สุดเท่าที่ผมทำได้ Perfect เรานั้นจะลุยกันอย่างรวดเร็ว ตื่นมาผมได้จดหมายจากผู้นิรนาม เป็นน้องสาวผมเขียวสุดสวยคนนี้นี่เอง จะเป็นคนให้ quest เรายาวๆเลยอะนะ แถมถ่ายเงินเราด้วย นี่คือเมืองหลักแอสตอรีดรีเจียนที่เราเริ่มผจญภัย ผมก็ได้คุยกับเหล่า NPC มากมาย แล้วก็ซัดกับเจ้านี่ เอาพลัง Stormblade ไปกิน หลังจากที่เดินในเมืองจนเบื่อแล้วผมก็ออกไปข้างนอก ก็ได้พบกับโลกที่กว้างใหญ่ แต่อย่าปั๊บทำ quest ไล่ซัดแกะ ไปซัดบอสตัวบักเอก ไปซัดกับตัวร้ายเพื่อเอาเลเวล แต่ก็จัดการเจ้าชายชุดดำคนนี้ไม่ได้ แต่ตัวนี้ยิ่งกว่า ใครจะชนะมันได้วะปล่อยอือเลเซอร์มาแบบนี้ใครจะอยู่ก็อยู่ แต่นี่คือที่สุดของบอสช่วงต้นเกม ผมก็จัดการมันไม่ยากเท่าไหร่ กลับมาพักผ่อนในเมืองด้วยการขี่น้องหมาสุดน่ารัก เร็วกว่าเดินเยอะ แล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ดโต้ลม น้องหัวเขียวบอกว่าเราเล่นเก่งจัดแล้วก็จบท้ายวันได้อย่างสวยงาม น่ารักจริงๆตัวละครเราในสุดตอนนี้ผมก็เวล 20 เห็นไหมว่าเกมมีอะไรให้เราทำมากมายเลย ถ้าใครอยากลองอ่ะดาวน์โหลดใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ กลับมาต่อผมได้มาคุยกับ NPC ตัวหนึ่ง ซึ่งนี่จะเป็นเส้นทางแห่งการทดสอบ ด่าน1ด่าน2ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ด่าน3เนี่ยสิ สุดยอดหุ่นไม้ที่น่ากลัวของกอบบิน เชื่อผมน่ากลัวจริง ผมตีมันแทบไม่เข้าเลย ผมเลยลองเปลี่ยนเป็นของสีฟ้าที่เราได้มา บอกเลยว่าวินาทีสุดท้ายถึงจะผ่าน ผมเลยคลายเครียดกันมาที่ชายหาด ที่นี่คือที่ตกปลาสินะแม่สาวน้อย ผมซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อปลามาแล้วเชยอะเลย นี่ก็ค่อยๆดึงให้ปลามาหาเราเลย นี่ปลาแน่นะวิ นี่ดิปลาจริงๆ ผมเริ่มสำรวจโลกกว้างที่การไปทางซ้ายของ map เอ้ย ตรงนี้มีทางขึ้นด้วยแฮะ มีอะไรปะวะ ดูเหมือนไปทำอะไรสักอย่าง แต่ยังก่อนผมขอไปสำรวจก่อนละกัน ระหว่างทางผมก็เจอเจ้าหมูน้อย ต้นไม้ใบหญ้านี่มันผ่อนคลายจริงๆ แล้วนั่นหีบ พอเปิดปั๊บก็จะได้โหลดออฟเป็นเพชรของเกมนี้กอบบินเต็มเลยว่ะ เราจะวิ่งกันแบบไม่สน โอ้แล้วดูเหมือนผมจะมาถึงทางตันสินะ เราจะขึ้นไปยังไงฟะเนี่ย หลังจากที่ผมกระโดดไปมาเป็นระยะเวลานาน ผมก็ได้ตรัสรู้ เราต้องไปสถานที่ที่คล้ายๆคริสตัลสีฟ้า มันเรียกว่า Resonance พอกดเข้าไปมันใช่เราเลือก skill ความสามารถการผจญภัย ผมก็ได้เลือกเลยเป็นลอยและล่อนผมเป็นคนชอบบิน คราวนี้แหละพอเรากระโดด2จังหวะแล้วกด Q ตาเขโดดไปตรงลม ในที่สุดผมก็บินได้ครับคุณแม่ ผมใช้ skill นี้บินไปเล่นที่ญี่ปุ่นได้เลยมะ คราวนี้ผมก็สามารถล่อนไปผจญภัยเขาด้านบนได้ ผมก็ล่อนไปสถานที่ที่มีป้อมปืนใหญ่แปลกๆครับ คิดว่าผมจะมาตีบอลนะสิ ไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวแล้วนี่อิงเซิงตัวอะไรอยู่เนี่ยผมพาทุกคนมาจกเห็ดต่างหากจกเห็ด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 สิ่งที่ผมทำเมื่อกี้เขาเรียกว่า skill life เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีนี่คือ quest รายวันอย่าลืมทำก็ด้วยนะได้เวลเยอะจัดรู้สึกว่า skill มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ผมเลยมานั่ง up skill ให้เต็มให้หมดฟินจาก skill เวลเต็มผมกลับเข้าเมืองแอบลงดันฟาร์มของนิดหน่อยแล้วมาหาน้องหัวเขียวเพื่อรับ quest ตีบอสไอ้น้องให้ quest อย่างโหดผมเลยตัดสินใจได้ว่าเราไปตีบอสโลกหมูป่าละกันไอ้หมูตัวนี้มันอยู่ในสถานที่ที่อยู่ข้างๆเมืองที่ราบสูงมันจะเกิดบนที่ราบตรงภูเขาในค่ายลับแห่งหนึ่งไอ้บอสพวกนี้มันจะเกิดทุกๆชั่วโมงเราต้องรอหลังจากผมจ้องนาฬิกาไป30 นาที มันเกิดแล้วว่ะถึงเวลาเอาจริงนี่ลุมเป็น10 คนไอหมูป่าโคตรอืดมันปล่อยลำแสงเหลืองมาจากตัวได้ด้วยเฮ้ยเราก็พุ่งเป็นม้าเลยอย่างดีเลยจ้าปล่อยอุกกาบาตมาด้วยนี่เองเป็นหมูป่าจริงปะเนี่ยผมกับคนในเซิร์ฟก็ลุมเซิร์งไอหมูป่าปานน้ำไฟแสงจนมันยอมแพ้สลายลงธรณี ไอ้พวก world boss มันจะ drop หีบครับผมก็ใช้กุญแจไปเลยมันก็ drop เป็นพวกชิ้นส่วนเอาไปค้าเป็นร่างทรง monster แต่ผมก็ไปเจอระบบหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเล่นเกมนี้ได้ทั้งวันทั้งคืนมันคือจัดการ monster ยังไงล่ะ10 ตัวก็จะได้5เพชร50 ตัวก็จะได้10เพชร200 ตัวก็จะได้15เพชรนั่นเป้าหมายของเราผมก็ได้ฟาดฟันเจ้าหมูน้อยอย่างบาคลัง ผมจัดการมันไป60 ตัวแค่นี้ก่อนนะพี่200 ตัวไม่น่าไหวผมก็จะไล่เก็บ monster อย่างละ60 ตัวนะเท่าที่ผมจะทำได้ต่อมาผมมาสถานที่ที่มีกอบบินถืออาวุธเต็มไปหมดมันมีทั้งกอบบินถือธนูตัวถือกระบองตัวถือโล่และดาบใช่ผมไล่เก็บมันอย่างละ60 ตัว ในที่สุดผมก็เก็บกอบบินได้ครบอย่างละ60 ตัวเล่นจนลืมแตะหญ้าผมฟาร์มจนลืมเวลา พอเก็บได้ครบมันจะได้แต้มคู่มือกันท้าทายด้วยรางวัลก็เอามาแลกแฟชั่นมากมายยังไงล่ะแต่รู้สึกว่ายังไม่พอผมมาไล่เก็บเจ้าหมูป่าต่อเป็นไซส์ใหญ่ไม่ใช่ไซส์เล็กต่อไปเป็นเจ้ากอบบินถือมีดไปลงนรกซะน้องชายแน่นอนว่า world boss ผมก็ไม่พลาดมันก็แค่ monster ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาเลยนะตีเจ็บเอาเรื่องเลยนี่หว่า เรียบร้อยคอสมุดผมเบื่อแล้วผมก็เลยออกสำรวจโลกต่อหวานเจี๊ยบหีบทองผมนั่งเปิดโลกจนบัตรผมใหญ่เท่านี้ ผมล่อนกลับมาที่นี่เพื่อมาเล่นระบบ skill life เราจะมาเก็บเห็ดแบบเจาะลึกกันยังไงล่ะผมจะเก็บแบบใช้แต้มโฟกัส พอเก็บแบบโฟกัสเราจะได้แต้ม mastery เยอะมากๆแถมได้เหรียญได้ปลดล็อกความสามารถใน skill ต่ออีกผมก็จะปลดเป็นมือใหม่อาหารเห็ดผมจะเป็นเชฟมิชลิน5ดาวด้านอาหารเห็ดยังไงล่ะพอผมเก็บได้เห็ดตามที่ต้องการแล้วก็ไปหาเชฟมือหนึ่งของเมืองที่มาหาเขาไม่ได้ขอให้เขาสอนแต่เรามาซื้อวัตถุดิบกับเขาจัดน้ำผึ้ง10 โหลจัดเนย10 ก้อนแล้วข้างๆนี้ก็จะมีหม้อไฟยังไงล่ะสิ่งที่เราจะทำในวันนี้เป็นซุปเห็ดน้ำผึ้งจากฝรั่งเศสพอวัตถุดิบครบผมก็ยัดลงไปเลยที่ผมทำได้เพราะผมปลดล็อก skill มือใหม่อาหารเห็ดยังไงล่ะเรียบร้อยครับซุปเห็ดเพิ่ม defense หอมๆเลยเวลาเล่น skill life นี่ได้เพชรฟรีด้วยนะเนี่ย ไหนๆทำอาหารแล้วเราก็มาเป็นชาวประมงกันอีกสักรอบอ้าวเว้ยทำไมปลามาดึงแรงขนาดนี้วะเนี่ยหรือว่าชาวประมงไม่เหมาะกับเราวะไปเก็บเห็ดต่อดีแล้ว เรามาดูโหมดการต่อสู้ตึงๆกันบ้างดีกว่า นี่คือโหมดพื้นที่ไม่เสถียร เป็นโหมดที่ทำให้เรานั้นได้สู้กับบอส ต้อง fight กับกอบบินตัวบักเอกยังไงล่ะ มันจะเป็นการจับคู่กับเพื่อนร่วมทีม 5 คนเพื่อรุมเซิงไอตัวนี้ สุดยอดประสบการณ์ใหม่ต้องร่วมมือกัน ซึ่งแต่ละคนในทีมก็จะตำแหน่งไม่เหมือนกัน ก็จะมี healer DPS มี tank มี mage แต่ถ้าใครเป็น introvert แบบผมก็กดโซโล่ก็ได้นะจ๊ะ จากสู้บอสง่ายๆ แม่งจะกลายเป็น hard mode ทันที ส่วนผมนั้นขอเล่นกับปาร์ตี้ดีกว่ายอมเป็น extrovert ใครจะเป็นราชาโซโล่ก็เป็นไป เซิร์งกับเพื่อนชิวๆไม่ต้องเครียดเพราะโหมดนี้มันไม่ยากมากด้วยแหละ และนี่คือของที่เราได้รับก็จะเป็น item พวกของสวมใส่หรือ item ต่างๆ พวกเครื่องประดับก็ได้เหมือนกัน
ผมแบกไงแค่นั้นแหละ
ผมก็เลยเซิร์งมันอีกรอบจะได้เอาของเยอะๆแต่วันหนึ่งไม่ได้แค่2รอบนะรับ item น่ะกอบบินก็แตกอีกรอบ คราวนี้เราได้เป็น item สีม่วงในส่วนหัวของดีนะเนี่ย ผมก็ใส่ item แบบจัดเต็มไปเลยสิครับ บอกเลยว่าอึดถึกทน หลังจากที่เราชิวๆกัน อันนี้คือโหมดของจริงเลยล่ะ Chaotic Realm dungeon นี้ชื่อว่า Goblin Lair มันไม่ใช่ dungeon ธรรมดา5คนแบบเมื่อกี้ คราวนี้จะเป็นดันแบบใหญ่ๆเลย มันจะเป็น dungeon ที่เราต้องใช้ความสามัคคีมากกว่าเดิม เดินไปเรื่อยๆเราจะพบเจอกับ monster เป็นห้องห้อง ห้องแรกเพื่อนร่วมทีมเราก็ช่วยกันเซิงแบบง่ายดาย มันก็จะมีตัวหัวหน้ากับลูกกระจอกกันนะ เจอพลังสายฟ้า Storm Blade ไปแตกกันหมด พอเคลียร์ห้องนี้เสร็จเราไปห้องต่อไป ไม่ใช่ monster ครับแต่เป็นกับดัก แต่เอวผมมัน24อ่ะมันพริ้วเหลือเกิน หลบได้หมด เอาละห้องต่อไปเรากลับไปเจอกับ monster อีกแล้วเป็นห้องที่ 3 แต่ผมปล่อยเพื่อนร่วมทีมให้มันส้มลูกน้องไปเราจะจัดการตัวหัวหน้า แต่ที่เห็นผมตีๆเนี่ยมันเดินเหมือนกันนะแบบมือจะจัดอะแต่ห้องต่อไปนี่ฮาสุดละเฮ้ยพี่ชายอย่าเข้าไป กำลังจะบอกว่าให้รอไฟหมดก่อน <laughs> นี่คือห้องที่ 4 ครับยังไม่ใช่ห้องบอสนะเนี่ย มันจะมีหัวหน้ากระจอกเป็นกอบบินตัวใหญ่เวท เราก็ปล่อยเพื่อนแทงไปแล้วเราก็เสริงดาบ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นพวกกอบบินที่มีดาบและโล่ไอ้พวกนี้ก็จะอึดหน่อย แล้วข้างหลังสุดก็จะเป็นพวกกอบบินไฟ แต่ถ้าหวังจะเผาผมด้วยไฟก็ฝันไปเถอะเพราะผมเพรียวดังสายลม ดูดิแค่ลูกบอลไฟมันยังไล่ใส่ผมไม่โดนอะแต่เลื่อนรถนะพี่อย่าไปบอกดิวะน้อง พอจบห้องเมื่อกี้ไปเกมให้เราออกกำลังกายสักนิดหน่อยด้วยการขึ้นข้างบน หน้าตามันคุ้นๆใช่ไหมครับ ใช่มันคือบอสดันเดียวกับพื้นที่ไม่เสถียรแต่รอบนี้มันแตกต่างคือมันอึดมันเก่งมันตีแรงกว่าเดิม เวอร์ชันเกรี้ยวกราดแบบว่าผมกับนักผจญภัยร่วมกันตี แต่ว่าเลือดมันลดทีละนิดพอพวกเราตีมาถึงจุดหนึ่งนั้นกอบบินมันก็ใช้ skill มันเสกลูกกระจอกกอบบินที่ถือดาบแบบโล่มา ซึ่งเรานั้นต้องเซิร์งตัวถือโล่ให้มันตาย โล่มันจะ drop เราก็เก็บขึ้นมาเลย เราเป็น the แบกอยู่แล้ว แต่ตรงนี้ต้องหลบให้ดีมันจะพุ่งหลาพร้อมกันทั้งสองด้านเลยนั่นยาผมโดน ก็จะบรรเลงท่าต่อเลยตอนนี้แหละเขาจะเป็นพระเอกเราถือโล่ขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากมันจะไล่บอลเกนเกียกมาเราก็สะท้อนไปเลยโล่มันแตกแล้วผมก็แตกด้วย เรายังให้โอกาสเกิดอยู่เรื่อยๆครับถ้าเพื่อนทั้งทีมไม่ตายอะนะแต่ก็ไม่แน่แล้วพอเล่นมาถึงครึ่งหลอดตรงนี้คือท่ายากอีกท่าหนึ่งเลยมันจะล็อกให้เราเดินไม่ได้ต้องโดดอย่างเดียวหลังจากโดนปูยี่ปูยำก็ถึงเวลาเอาจริงฟาดมันเข้าไปพวกเราฟาดมันป้องกันลูกบอลสายฟ้ามันให้ได้โอ้บอลน่าจะผิดทางกว่าเพื่อนทุกคนทำความเคารพ เยี่ยมเริ่มใหม่ตีกันใหม่กันเลยทีนี้ผมกับเพื่อนร่วมทีมก็เลยเริ่มระมัดระวังกันมากขึ้นเราจะไม่ตายโง่แบบนั้นแล้วใช่ไหมเพื่อนใช่ไหม เอาล่ะพอมันเสกไอ้พวกกอบบินโล่มาเราก็ตีตัวที่มันมีโล่ฟ้าตามเดิมแล้วผมก็รอมันปล่อยบอลรอบนี้ไม่เฉียงไม่เฉแน่นอน ส่วนไอ้ตรงนี้ผมหลบไม่พ้นเรายังไม่แพ้ไม่ต้องห่วงเพื่อนเรายังไม่ตายพวกเราใช้แรงกันเพื่อสุดท้ายเพื่อสู้มันจนหมดกำลัง เฮ้ยมันปล่อยลูกบอลแล้วสะบัดโล่360 องศากดแฟดจัดการมันเลยหมีของฉัน อีกนิดเดียวเพื่อนเริ่มมาเหลือท้ายหลอดแล้วอดทนไว้ ต่อเบสตาเบอร์เซมถึงกับแตกพ่ายไปเลยเจอท่านี้ <laughs> เรามาดูของที่ได้กันผมได้เป็นแต้มกับ item สวมใส่สีม่วงเลเวล40โอ้ จำเลยเป็นแขนบอสตัวไหนมาผมก็ไม่กลัวแล้วทุกคนคงสงสัยว่าผมจะหากล่องตี monster เก็บเพชรไปทำไมกาชา เกมนี้กาชาปองครับจะเป็นรูปแบบของแฟชั่นมีทั้งแฟชั่นสัตว์ขี่แบบเป็นปลาลอยได้อย่างสวย check my money ส่วนในตู้ก็จะเป็นกาชาชุดแฟชั่นผมก็จะนำโรดออฟมาซื้อเป็นเหรียญกาชาปองผมอยากได้เป็นแฟชั่นสัตว์เลี้ยงก็จะจัดไปเลย3โลมาแล้วจังหวะนี้เปิดผ้าม่านเป็นแสงวิ่งไปตรงตู้กาชาปองแล้วหมุน เอ๊ะลูกขาวๆนี่ไม่ใช่เกลือใช่ไหมออกก็เป็นลูกฟ้าฟ้า แตกนั้นหมุนอีกรอบแตกผมยังเชื่อมั่นในโชคชะตา แตกมาดูนี่ดีกว่าสำหรับคนที่ชอบด้าน emote เกม emote ให้เรากดมากมายเลยนะอย่างที่ผมกดผมจะชอบท่าทางนี้มากเป็นการเต้นนะเป็นไงเต้นน่ารักจัดเลยนี่ก็คือตลอดการเดินทางของผมทั้งหมดในเกมนี้ครับอยากชวนเหล่ากะเพราให้มาลองเล่นเกมนี้กันไปตะลุยโลกกว้างพร้อมกับผมดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ครับแล้วไปผจญภัยด้วยกันเลย